ครับให้ถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ที่ตำบลสิงห์อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับซื้อจริงขายจริงส่งจริงแน่นอนนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรศูนย์แปดสามหนึ่งสองเก้าสี่สองห้าห้า ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหก นะครับเรามีบริการนะครับจัดส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับ ว่า ลูกค้าจะถูกใจหรือเปล่านะครับโอเคป้าย ครับสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับทำการจัดส่งนะครับ โรตารี่นะครับ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสองนะครับของบริษัทฟาร์มเทคนะครับลูกค้าเอาไปใส่รถตัดนาชาละวันเนาะ
ครับ
แต่รถตัดนายังไม่ทันมานะครับ
ยัง
แต่เราสั่งมาเก็บไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
นะครับเพราะว่าใกล้จะได้แล้ว
ใกล้แล้ว
นะครับรอเขามาส่งอย่างเดียวนะครับ ส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นชื่อแฟนนะครับ คุณนางสาวอนงกลิ่นขจรนะครับ อยู่ที่ตำบลสิงห์อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เมื่อ เสาร์ที่แล้วนะครับ เราก็มานะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านหมี่นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับห่างกันประมาณไม่ไม่กี่โลเนาะ
ไม่กี่โล
ประมาณสามสิบกิโล
ประมาณนั้นได้
ประมาณสามสิบโลนะครับ ลูกค้าสั่งจองนะครับ ต่อกันเลยนะครับ เจ้าเจ้าบ้านหมี่แล้วก็เจ้า อำเภอบางระจันนะครับ ต่อกันเลยนะครับรถจะได้มาใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตนะครับ แนะนำเรื่องการใช้งานนะครับและ เบื้องต้นนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ เราจะเขียนใบรับประกันไว้ให้นะครับหนึ่งหนึ่งใบนะครับใบใบหนึ่งเราจะส่งคืนบริษัทนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะเก็บไว้ในซอง นะครับเนี่ยอามา ตะกล้องมาดูเลยครับ นะครับมีรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับ มีเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคฝ่ายสินค้าฝ่ายอะไหล่นะครับ มี นะครับแผ่นเพจสินค้า นะครับ นะครับแผ่นเพจสินค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นะครับเรื่องใบนะครับใบโรตัใบโรตารี่นะครับหนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษจากทางบริษัทฟาร์มเทคเลยแล้วก็หัวน็อตนะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ เป็นหัวน็อตกันคายนะครับ เป็นหัวยาง เป็นหัวยางกันคายนะครับ กันคือกันดินเข้ากันน้ำเข้านะครับ นะครับราวกลางนะครับ เป็นเหล็กที่หนานะครับ แล้วก็แผ่น แผ่นเพจนะครับ เป็นเหล็กหนานะครับหนาสี่ถึงห้าหุ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับกันบิดกันไรได้ดีแน่นอนนะครับ นะครับ มาเรื่องของแถมนะครับ ของแถมนะครับ ทางบริษัทนะครับ แถมสลักนะครับครบทั้งสามตัวนะครับ สลักครบทั้งสามแล้วก็แถมยอยมาให้นะครับยอยตัวรุ่นยอยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นยาวนะครับ แต่รถเกี่ยวชาละวันจะมียอยมาให้เนาะตัวนี้เราเก็บไว้เป็นอะไรได้นะครับ มาเรื่องหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ใหญ่ หัวเกียร์ใหญ่เป็นแบบ เฟืองใหญ่ลูกปืนใหญ่นะครับ เป็นแบบเฟืองแบบเฉียง เฟืองแบบเฉียงมันจะดีตรงที่ว่ามันจะลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดีคือหมายถึงว่ามันจะเริ่มจากเบาไปหาหนักนะครับ ไม่ใช่ว่าหนักอย่างเดียว เริ่มจากเบาไปหาหนัก นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซีลก็เปลี่ยนแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นซีลแบบใหม่แล้ว ตัวนี้ครับซีลแบบใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ จากตัวเก่านะครับ โอเคมาทางด้านนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรานะครับ แถมเสื้อจากทาง ร้านเราหนึ่งตัวนะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับ แล้วก็แถมเสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทคหนึ่งตัวนะครับ มีคู่มือการใช้งานมีคำเตือนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มาทางด้านห้องโซ่นะครับ ห้องโซ่ตัวนี้นะครับ เป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบเบอร์ร้อยยี่สิบแต่เป็นร้อยร้อยยี่สิบแบบข้อหนาหนาพิเศษของฟาร์มเทคเลยนะครับ คือแล้วก็ไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ ตัวตั้งโซ่ ระบบตั้งโซ่อัตโนมัติมันจะมีเหล็กสปริงดันโซ่ไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดหย่อนมันก็จะดันเองนะครับดันไม่ต้องกังวลเรื่องการตั้งโซ่นะครับ ขาสกีตัวนี้นะครับ ปรับมาใหม่แล้วนะครับทำขาสกีมาใหม่คือเป็นเหล็กที่หนานะครับ เป็นเหล็กที่หนาแล้วก็รูสามารถปรับตั้งได้สี่ระดับนะครับ ปรับขึ้นกระชับขึ้นนะครับ ให้อยู่ลึกขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ เรื่องฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว S นะครับ หรือ S curve นะครับ หนาสองชั้นชั้นละสามมิลนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน ชั้นแรกนะครับ จะเสริม ชั้นแรกนะครับ เสริมตรงขาสปริงนะครับ ทุกขานะครับจะมีแผ่นเสริมนะครับสี่ขาเลยนะครับ แล้วก็แผ่นใหญ่นะครับหนาสามมิลหนึ่งหกมิลนะครับ แล้วก็แถบสีตัวนี้นะครับ เป็นแถบสีสะท้อนแสงนะครับ เวลาวิ่งกลางคืนนะครับ จะเห็นเป็นสะท้อนแสงนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสี่เสานะครับ เป็นรุ่นสี่เสาหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่เสาคือรุ่นใหม่ล่าสุด จะสามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ เปิดฝาท้ายได้นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีตาแมวดูระดับน้ำมันนะครับ ไว้ดูเวลาน้ำมันแห้ง น้ำมันขาดนะครับ หรือน้ำมันดำดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับแต่บริษัทเติมมาเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้ตัวนี้จะเป็นจุกเดียวนะครับ มีรูระบายอากาศอยู่ด้านล่างนะครับ จะไม่มีอากาศอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าเวลาปั่นไปมันจะมีอากาศอยู่ด้านในนะครับมันจะทำให้ซีลรั่วรั่วง่ายนะครับ ตัวนี้จะมีรูระบายอากาศอยู่ด้านล่างนะครับ ระบายอากาศออกไม่ให้ไม่ให้รั่วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ Predator Super Gen T นะครับสองสองเจ็ดสองนะครับ เบื้องต้นนะครับ ราคาณวันที่ สิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน มีรับประกัน หนึ่ง ปีจากทางบริษัท มีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีมัดจำนะครับ แล้วก็มาทางด้านนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งทางด้านนี้นะครับ ผมทำหัวอัดจระบีให้พิเศษจากทางร้านผมนะครับ อัดได้ทั้งจระบีใส่ได้ทั้งน้ำมันนะครับ ตอนนี้บริษัทใส่จระบีมาแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันมาด้วย ส่วนหนึ่งนะครับ ใส่จระบีใส่น้ำมันมา เพราะว่าใส่น้ำมันกับจระบีรวมกันนะครับ มันจะไหลเข้าลูกปืน มันจะถนอมลูกปืนได้มากกว่าครับ เพราะน้ำมันจะไหลเข้าเข้าลูกปืนได้ดีกว่าครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นขาสกีสองชั้นนะครับ ขาสกีสองชั้นนะครับ เพิ่มความกันสึกได้ดีนะครับ ใช้เหล็กที่หนาเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็นะครับ ครับ แล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ครับสำหรับข่าวดีนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่สนใจโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ แต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับ วันนี้นะครับ สามารถซื้อเงินผ่อนได้แล้วนะครับ ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ท่านใดอยากสอบถามว่ามีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับ หรือใช้เอกสารอะไรบ้าง หรือจะต้องทำยังไงนะครับ โทรสอบถามเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับ โอเคนะครับ ครับถามได้เลยครับ
เอ่อน้ำมันห้องเกียร์นี่ใช้กี่ลิตรครับ
น้ำมันหัวเกียร์เนาะอ่ะโอเคครับมีมีที่บอกอยู่นะครับเนี่ย
ฮะ
นะครับน้ำมัน นะครับ น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบ นะครับเปลี่ยนถ่ายทุกๆสามร้อยชั่วโมง นะครับเปลี่ยนถ่ายทุกๆสามร้อยชั่วโมง นะครับน้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบ น่าจะประมาณสามลิตรครับเพราะตัวนี้หัวเกียร์ใหญ่ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหัวเกียร์เล็กจะเป็น สองจุดห้า ลิตร นะครับหัวเกียร์ใหญ่จะเป็นสามลิตร ครับน้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบไม่ว่าจะเป็น จี แอล หนึ่ง หรือ จี แอล ห้า ก็ได้ครับ จี แอล ห้า จะเกรดดีหน่อย
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เหมือนกันครับทางด้านห้องโซ่ ห้องโซ่ก็เหมือนกันครับมีมีจุด บอกด้วยว่าจะใส่น้ำมันขนาดไหนครับน้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบเหมือนกัน นะครับหรือเกือบเกือบสามลิตรนั่นเอง นะครับถ้าเกิดเป็นตัวเล็กจะใส่ สองจุดสาม ลิตร นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับมีเบอร์โทรของเรานะครับมีปัญหาโทรหาผมได้หรือเรื่องการรับประกันนะครับไม่สบายใจเรื่องการใช้งานโทรหาผมได้เลยนะครับนะครับมีเบอร์โทร ต่างๆเรียบร้อยมีช่องทางการติดต่อเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์โทรอีกแผ่นหนึ่ง นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เจ็บป่วยนะ อ๋อเจ็บป่วย